ไม่พลาด สวสำรองยื่นเพื่อไทย สอบรัฐบาลอนุทิน คดีฮั้วสว กลุ่มสวสำรองยื่นหนังสือถึงพรรคเพื่อไทย เพื่อติดตามตรวจสอบนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี กรณีคดีฮั้วเลือกสมาชิกวุฒิสภา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย เป็นตัวแทนรับจากพรรคเพื่อไทย โดยนายธนวัฒน์ศรีสุขกล่าวว่า จากกรณีคดีทุจริตการฮั้วเลือกสว สองห้าหกเจ็ด ซึ่งมีความผิดตามพรบว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทางกกต.ได้แต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวน คณะที่ ยี่สิบหก ที่มีร้อยตำรวจเอกชนินน้อยเล็ก รองเลขาธิการกกต.เป็นประธาน ทำงานร่วมกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ขณะนี้สำนวนคดีฮั้วเลือกสวเสนอสำนักงานเลขากกต.ไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินคดีผู้ถูกกล่าวหาจำนวน สองร้อยยี่สิบเก้า ราย แบ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภา หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน กรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทย และเครือข่าย เก้าสิบเอ็ด ราย อยู่ระหว่างรอกกต.ส่งศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งกลุ่มสวสำรองมีความห่วงใยและกังวลใจว่ารัฐบาลของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้ถูกกล่าวหาจะเข้าไปก้าวก่ายหรือแทรกแซงในระหว่างรอกกต.ส่งสำนวนคดีไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งจะกระทบต่อหลักการความถูกต้องโปร่งใสเที่ยงธรรมอันเป็นอันตรายต่อระบอบประชาธิปไตยและผิดเจตนารมณ์การเตรียมยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนดังนั้นจึงเสนอข้อเรียกร้องดังนี้ขอให้ติดตามตรวจสอบนายอนุทินชาญวีรกูลในฐานะนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจและเป็นผู้มีส่วนได้เสียโดยตรงอาจใช้อำนาจรัฐที่ก้าวก่ายและแทรกแซงคดีเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อตนเองและพวกพ้องขอให้ติดตามตรวจสอบการบริหารงานผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะผู้กำกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ไม่ให้มีการแทรกแซงการทำงานของข้าราชการ ดี เอส ไอ ที่ยึดมั่นระบบยุติธรรมความถูกต้องและเที่ยงธรรมทั้งนี้ทางกลุ่มสวต้องการให้เป็นไปตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด ที่รัฐพึงคุ้มครองระบบยุติธรรมไม่ให้ถูกแทรกแซงเพราะขณะนี้มีแนวโน้มและข้อมูลบางส่วนว่าจะมีการแทรกแซงแล้วขณะยังไม่แต่งตั้งรัฐบาลยังมีมือลึกลับเข้าไปกดดันให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษไม่ดำเนินการสอบสวนปากคำพยานบางรายขณะที่นายอนุสรณ์กล่าวว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยอยากมาทำหน้าที่ไม่ว่าจะในฐานะอดีตรัฐบาลหรือว่าที่ฝ่ายค้านก็ตามแต่ความเดือดร้อนของประชาชนเป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยจะต้องเข้าไปช่วยเหลือและดูแลโดยเฉพาะกระบวนการฮั้วสวที่ต้องเรียกว่าเป็นกระบวนการใหญ่ระดับชาติมีคนรับรู้รับทราบจำนวนมากมีคนตั้งคำถามทั่วทั้งประเทศกับปรากฏการณ์นี้ดังนั้นไม่ว่าพรรคเพื่อไทยจะอยู่ในบริบทใดเราเป็นฝ่ายค้านแท้ๆที่พร้อมทำหน้าที่ยืนหยัดเคียงข้างประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มสวสำรองซึ่งเดินทางมายื่นร้องและสิ่งที่เขายื่นได้ไม่เกินกว่าที่เขาควรจะร้องได้เพราะเขาเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบต่อกระบวนการฮั้วสวที่อาจทำให้ได้สวที่อาจผิดฝาผิดตัว นายอนุสรณ์ย้ำว่าพรรคเพื่อไทยจึงยินดีอย่างเต็มที่ไม่ใช่ลูกนี้เข้าคอกแต่เป็นทางที่เราต้องเดินอยู่และเป็นเรื่องที่เราต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดต่อไปว่าผู้ที่จะเข้ามาเป็นรัฐบาลมีความเกี่ยวข้องไม่เฉพาะเรื่องฮั้วสวแต่ยังมีกรณีเขากระโดงและเรื่องอื่นๆดังนั้นพรรคเพื่อไทยจะรับภาระในส่วนนี้ในการดำเนินการทั้งระบบรัฐสภาและบทบาทหน้าที่ในสภาเราพร้อมจะดำเนินการควบคู่ไปกับภาคประชาชนต่อไปเมื่อถามถึงวันแถลงนโยบายพรรคเพื่อไทยในฐานะว่าที่ฝ่ายค้านจะมีการอภิปรายตรวจสอบนโยบายหรือคุณสมบัติรัฐมนตรีที่จะเข้ามาทำหน้าที่หรือไม่นายอนุสรณ์กล่าวว่าพรรคเพื่อไทยเป็นสถาบันทางการเมืองในการประชุมพรรคของเราทุกครั้งเรามีการปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนกันในที่ประชุมพรรคว่าการทำหน้าที่ฝ่ายค้านแท้อย่างเหมาะสมลงตัวควรจะเป็นแบบไหนอย่างไรความจริงในการแถลงนโยบายเรามีบางกลุ่มในพรรคเพื่อไทยเห็นว่าจะอภิปรายอะไรได้บ้างเพราะใน เอ็ม โอ เอ ที่มีการสนับสนุนร่วมกับพรรคประชาชนเขาก็บอกว่าไม่ได้ให้นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีมาบริหารประเทศแต่ให้มายุบสภาฉะนั้นเมื่อเป็นไปตามกรอบนี้ก็ต้องมีการอธิบายนโยบายว่าไทม์ไลน์ยุบสภาเป็นอย่างไรหากไปอธิบายเรื่องนโยบายอาจจะผิดฝาเป็นตัวยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้ทำงานในพื้นฐานความแค้นหรือความฝังใจในอดีตหากเราสามารถอภิปรายข้อเสนอแนะเรื่องการแถลงนโยบายได้เราก็พร้อมทำหน้าที่นายอนุสรณ์ย้ำอีกว่าในบันทึกข้อตกลงหรือ เอ็ม โอ เอ แม้แต่การให้สัมภาษณ์ของพรรคประชาชนก็ระบุว่าไม่ได้เลือกนายกรัฐมนตรีที่เป็นคนเก่งคนดีหรือมาเพื่อบริหารประเทศแต่เลือกมาเพื่อยุบสภาฉะนั้นจึงไม่แน่ใจว่าหากมีเรื่องอื่นนอกเหนือจากยุบสภาสามารถอภิปรายได้หรือไม่อย่างไรก็ตามต้องให้ฝ่ายกฎหมายดูก่อนแต่ยืนยันว่าเราทำหน้าที่ฝ่ายค้านตรวจสอบถ่วงดุลส่วนการอภิปรายจะต้องเป็นมติของพรรคหรือไม่นายอนุสรณ์กล่าวว่าอาจต้องมีการคุยกันแต่ในส่วนของพรรคเพื่อไทยทุกเวทีและทุกวงที่มีการคุยกันมีเรื่องนี้ในการทำงานอย่างถูกต้องและเหมาะสม